สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์นะคะ วันนี้หนิงอยู่ที่ฟอร์ดพระนครบางแคนะคะ วันนี้หนิงจะมารีวิวตัว Wildtrak สีส้มของพี่ณัฐวรรณนะคะ เตรียมที่จะส่งมอบกันแล้วในเช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวตามหนิงมาชมกันเลยค่ะว่าตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ มีออปชันอะไรบ้าง ตามหนิงมาชมเลยค่ะ นี่เลยค่ะโฉมหน้าของตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ ตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Wildtrak 4x40 Auto นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,000 ซีซีนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาก็เปลี่ยนกระจังหน้ามานะคะ เพราะว่ากระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยมันหล่อไม่พอนะคะ คันนี้หนิงจับเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น Raptor นะคะ กระจังหน้า Raptor ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแบบว่าดำด้าน แล้วก็เป็น FORD สีดำด้าน แล้วก็แถมด้วยไฟ 3.3 ดวงสีส้มแบบนี้ให้เข้ากับรถสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไฟหน้าเป็นตัวแบบว่า Matrix LED นะคะ แล้วก็ครอบด้วยครอบไฟหน้าเขาเรียกว่ากรีดอายไลเนอร์สีดำให้รถดูคม แล้วก็เข้ากับตัวกระจังหน้ามากๆเลย ราคาของเจ้าตัวรถคันนี้อยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ แล้วก็สีส้มจะเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ ก็จะได้รถสีส้มหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะคะหนิงบอกเลยว่าสีส้มเนี่ยจี๊ดมากๆเลยนะคะ มองไปทางไหนก็สวยแล้วก็จี๊ดแล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเขามีซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ก็ทำให้รถดูสวยแล้วก็ดูมีอะไรมากดูมีสไตล์โดดเด่นมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขนาดยางเนี่ยยางใหญ่มากนะคะล้อเป็นล้อสีเทาลมควันนะคะ สวยมากๆเลยขนาดยางอยู่ที่ 255/65 R18 นะคะ ก็เป็นล้อขอบ 18 ไม่จำเป็นจะต้องไปแต่งล้อซิ่งหรืออะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะว่ายางตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่เกาะถนนแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีมากๆเลย แล้วขับไม่ลั่นไม่เสียงดังเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราสังเกตง่ายๆว่าคันนี้เป็น 4x4 หรือเปล่า เราสังเกตจากตรงด้านข้างนะคะ จะมีคำว่า by turbo ตรงนี้ตรงด้านข้างนะคะ แล้วก็แถมด้วยไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็จะมีกล้องตรงด้านใต้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้อง 360 องศารอบทิศทางเลยนะคะสำหรับพี่ผู้หญิงที่ขับรถไม่แข็งก็สามารถที่จะขับได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เพราะว่าเรามีออปชั่นความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายให้ครบครันเลยทีเดียวในรถรุ่น Wildtrak ตัวนี้นะคะ และที่สำคัญนี่เลยค่ะ เรามีบันไดข้างจากโรงงานเสริมความหล่อให้นะคะ ใส่บันไดข้างเรียบร้อยจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ติดให้เรียบร้อยจากโรงงาน แล้วก็คันนี้นะคะ เลือกฟิล์มเป็น 60% บานหน้าและบานข้างเป็น 80% นะคะ สีดำตัดกับสีส้มเป็นอย่างมากเลย และที่สำคัญตัว Wildtrak ตัวนี้เรามีราวหลังคาให้จากโรงงานด้วยราวหลังคาตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ คันนี้เสริมความหล่อสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ สติกเกอร์เราสาดตั้งแต่ด้านหน้าจนด้านท้ายนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์คำว่า Wildtrak Off Road นะคะ เสริมความหล่อตรงนี้เข้าไปให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดด้วยครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านแบบนี้ แล้วก็มีตัวหนังสือ Ranger สีแดงตัดลูกเล่นให้นิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็โดดเด่นนะคะ และที่สำคัญคันนี้มี roll bar นะคะเขาเรียกว่า sport bar นะคะ sport bar ของแท้จากโรงงานเลยนะคะคันอันนี้ขึ้นไปนั่งได้เลยนะคะ ไม่หลุดไม่หักแน่นอน เพราะว่าติดตั้งให้จากโรงงานลายผลิตกันเลยนะคะ ก็ สวยงามมากๆเลยกับคันนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงพามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ พอมาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายตรงนี้ค่ะ ก็ติดสติกเกอร์ตรงด้านท้ายให้ด้วยนะคะ ก็คือสาดโคลนเบาๆเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะมีสัญลักษณ์4x4 อยู่ตรงด้านท้ายอยู่แล้วนะคะ ให้รู้ว่ารถของเราคือ 4x4 แล้วก็ที่สำคัญตัวสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกติดให้เรียบร้อยเราก็ติดสติกเกอร์สาดโคลนนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ความสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงด้านท้ายตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับการถอยหลังที่ง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะตัว Wildtrak สีส้มตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ สวยใช่ไหมคะ ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ แล้วก็บวกค่าสี 10,000 บาทนะคะ ก็ได้รถหล่อๆแบบนี้เท่ๆออกไปเลยนะคะ แล้วก็สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถออกได้ทุกอาชีพเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยกำลังมองหารถ Ford ตัว Everest Ranger หรือว่าตัว Open Cab ทุกๆรุ่นเลยนะคะ หรือว่าสีอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านกำลังมองหาอยู่ไม่ได้ที่ไหนทักมาหาหนิงนะคะหนิงมีรถพร้อมส่งมอบคุณทุกรุ่นทุกสีนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ รอคุณอยู่ด้วยนะคะคันนี้พี่นันทวันซื้อสดกันไปเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็มารับรถกลับบ้านแล้ว ก็วันนี้หนิงก็อยู่กับพี่นันทวันแล้วนะคะ วันนี้พี่นันทวันเดินทางมารับรถตัว Wildtrak สีส้มสีแรงฤทธิ์สุดจี๊ดคันนี้กลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวหนิงจะมาสัมภาษณ์พี่นันทวันนะคะว่าเจอหนิงอย่างไรแล้วก็การบริการของหนิงเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้พี่นันทวันยืนยันนิดนึงนะคะค่ะ
ค่ะ เจอคุณหนิงทางช่องทาง Facebook นะคะ แล้วก็ติดต่อจองรถทางไลน์ก็คุยรายละเอียดโปรโมชั่น คุณหนิงก็ให้รายละเอียดโปรโมชั่นแถมของแถมเต็มเต็มเลยแบบไม่ต้องขออะไรเพิ่มแล้วค่ะก็ประทับใจค่ะ
ค่ะ ไม่ได้เจอหน้ากันเลยโอนเงินจองแล้ว
ไม่เคยมาเจอ โอนเงินเรียบร้อยแล้วก็มารับรถตอนเจอหน้าเลย
ค่ะ <laughs> ก็มาเจอกันอีกทีนึงวันรับรถเลยแล้วก็รถถูกใจไหมคะ
ใช่ ถูกใจค่ะ สีสวยตามที่คุยกันไว้เลยของแถมก็ตามที่ตกลงกันไว้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนลดจุกไหมคะ
ส่วนลดจุกมาก
ก็หนิงขอจบรีวิว รถตัว Wildtrak 4x4 ของพี่นันทวันไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีค่ะ